ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีกในช่วงคันปากอยากพูดบอลจบอารมณ์ไม่จบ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  ครับผมพบกันในช่วงคันปากอยากพูดบอลจบอารมณ์ไม่จบนะครับผมในช่วงนี้นะครับก็เป็นหลังเกมของฮองอัญญาลายนะครับเล่นในบ้านเตะกับนะฮะทีมทรงรามเงอานนะครับผมก็ในครึ่งแรกเนี่ยก็โดนนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับ ลูกทีมของโค้ชซิโก้นะครับก็บอกได้เลยว่าก็ยังเกมไม่มีอะไรเลยครับผมยังดู ไม่มีอะไรที่จะฟื้นคืนชีพได้เลยนะฮะสำหรับลูกทีมของโค้ชซิโก้นะครับ ครับผมวันนี้โค้ชซิโก้จัดตัวมาครับใช้หลังนะฮะห้าคนนะครับแล้วก็ใช้กลางนะครับสองคนแล้วก็ใช้หน้าสามคนนะฮะนั่นก็คือเอา เบอร์ยี่สิบหกนะครับประตูครับแล้วก็สิบห้านะครับเก้าสิบสี่และเบอร์สองเนี่ยเป็น กองหลังสามตัวนะครับแล้วก็ดันฟูลแบ็กก็คือเบอร์เจ็ดด้านซ้ายนะครับแล้วก็เบอร์ฟูลแบ็กด้านขวาเนี่ยใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับนั่นคือวันทันนะฮะแล้วใช้กองกลางนะครับผมเบอร์สิบของเฟืองแล้วก็อันตวนนะครับผมเบอร์สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ใช้กองหน้าด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นบันเดาเบอร์สามสิบนะฮะแล้วก็กองหน้านะครับด้านขวานี่ก็เป็นเจ้าวันตวนนะครับผมเบอร์เก้านะฮะด้านขวานะส่วนการ พักบอลด้านหน้านะครับก็จะให้เป็น บูโน่เฟอร์นันเดสนะครับเบอร์เก้าสิบสองนะฮะพักบอลด้านบนนะครับ เริ่มเกมมานะครับผมรูปเกมก็ไม่มีอะไรครับผัดกันรับผัดกันลุกนะครับเช่นเคยนะฮะก็สวนกันไปสวนกันมานะครับแต่การสวนนะครับเวลาได้บอลนะครับของ ทรงรามเงอานเนี่ยจะมีภาษีดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเขาสวนกลับมาเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะได้จบอยู่บ่อยครั้งนะครับผมถึงจะเตะแป๊กบ้างเตะหลุดออกไปแต่ก็ยังได้เตะได้ยิงครับผมส่วน ของ ลูกศิษย์ของอาจารย์เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยคือ บอลนะฮะพอเวลาได้เปลี่ยนจากรับเป็นลุกเนี่ย กองกลางนะครับก็ออกบอลก็ไม่ค่อยได้นะฮะผมโดน ฝั่งของทรงรามเงอานนะฮะบล็อกไว้หมดเลยนะฮะส่วนจะออกบอลทางปีกนะครับก็ เขาก็จับทางได้นะฮะอย่างเช่นทางด้านซ้ายเนี่ยจะออกบอลทางด้านซ้ายเพื่อที่จะให้บันเดาเก็บนะฮะเขาก็เข้ามาลุมแย่งสองมั่งอะไรมั่งบางทีก็ไปไม่ได้บ้างนะครับบันเดาก็ กระชากลากเลื้อยไม่ได้ก็ทำให้โอกาสจากการสวนกลับก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับส่วนด้านขวานี่หายไปเลยฮะเงียบกริบเลยสลับวันตวนนะฮะด้านขวาเบอร์เก้านะครับวันแทงเนี่ยก็แทงบอลไม่ได้ครับผมของเฟืองก็ยังออกบอลไม่ดีนะฮะก็กลายเป็นภาระนะครับการเก็บกวาดหลังบ้านเนี่ยของอันตวนเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมก็กลายเป็นเดอะแบกของทีมเลยในสายตาของผมนะฮะตอนนี้นะครับเพราะว่าใช้กลางสองตัวฮะเวลา เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยก็ ต้องเขาพอเวลาเปลี่ยนจากรุกเป็นรับก็ต้องใช้เขาก็คือมันกลายเป็นว่าหุยแบกไปหรือเปล่าสำหรับตัวนั้นตัวเดียวนะครับคือพอเล่นไปได้สักพักหนึ่งฮะระยะนะครับผมก็กลายเป็นว่าบูโน่เฟรนเดสเนี่ย พักบอลไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะทำอะไรไม่ได้เลยเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะฮะก็ถูก โค้ชซิโก้เปลี่ยนตัวออกไปโน่เฟรนเดสเนี่ยก็ออกไปนะฮะซึ่งโค้ชซิโก้ก็มองว่ากลางสองตัวนี่คงจะไม่ไหวแน่ๆนะครับก็เลยส่งมินวุงเข้ามานะฮะเสริมกลางไปอีกตัวนึงก็กลายเป็นกลางสองตัวนะครับรับสองตัวนะฮะแล้วก็ใช้ คองเฟืองเป็นตัวเก็บบอลออกบอลนะครับผมทิ่มให้กับเจ้าวันต่วนทีทิ่มให้ทางฝั่งซ้ายเจ้าบันเดาทีก็โอเคครับเปลี่ยนจากกลางนะฮะสองตัวเป็นสามตัวนี่ก็ถือว่าการ transition บอลนะครับจากจากรับเป็นรุกนะฮะก็ถือว่า มีมิติมากขึ้นวูบวาบมากขึ้นเพราะว่ากลางสามตัวแล้วมันก็ทำให้คองเฟืองไม่ต้องมากลังกังวลกับการที่จะต้องมาช่วยตัวนั้นเก็บกวาดนะครับก็เลยมีการเล่นที่ฟรีสไตล์มากขึ้นนะฮะก็จบในครึ่งแรกนะครับผมก็ก็เป็นทรงรามเงอันนะครับบุกมา ยิงได้ก่อนนะครับจากในนาทีที่ยี่สิบสองนะฮะจากการเปิดทางด้านฝั่งขวานะเข้ามาก็เป็นเบอร์สิบของ กองหน้าผิวสีนะครับของทรงรามเงอานนะครับเขี่ยบอลนะครับกระแทกบอลเข้าไป จึงทำให้ทรงรามเงอานนะครับได้ประตูขึ้นนำก่อนนะฮะและหลังจากนั้นก็ ถึงนาทีที่ สี่สิบเจ็ดนะครับผมก็กรรมการก็เป่าหมดเวลาในครึ่งแรกนะครับ ครับผมในส่วนครึ่งหลังนะครับผมเริ่มเกมมาเขี่ยมาได้นี่ก็ต้องบอกว่าฮองอัญญาลายเนี่ยดูคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับผมจากการที่ลงมาเล่นทุกคนก็หือลือนะครับเพื่อที่จะเล่นเพื่อที่จะวิ่งนะครับทุกคนวิ่งสู้ฟัดนะฮะจนมาถึงในนาทีที่หกสิบนะฮะสถานการณ์ของฮองอัญญาลายก็ดีขึ้นทันตาเห็นครับจากการดันเกมลุกขึ้นมาฮะแล้วก็ได้ประตูสุดสวยครับจากที่คอร์สเข้าไปทางด้านฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เป็นคองเฟืองกระโดดโหม่งนะครับบอลกระเด็นออกมาครับผมมา เข้าทางนักเตะที่โค้ชซิโก้เปลี่ยนตัวลงไปฮะนั่นก็คือมินวุงฮะเบอร์แปดครับ half volley เข้าไปฮะลูกกระเด็นกระดอนไปชนเสาโกแล้วกระเด้งเข้าโกไปครับทำให้ฮองอัญญาลายนะครับตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับครับผมหลังจากนั้นก็สู้กันอย่างสูสีผัดกันรับผัดกันรุกเช่นเคยนะครับจนมาถึงในนาทีที่แปดสิบเก้าครับสงรามเงอานนะฮะมาได้ประตูที่สองครับจากลูกนี้ครับผม โอ้โหต้องบอกว่าเป็นลูกเฮ้ยไอสลันเล่นอะไรนะครับผมเป็นลูกที่ ได้เตะมุมนะครับเข้ามานะฮะแล้วก็เป็นนักเตะของผิวสีของทรงรามเหงอานนะฮะได้แตะลูกลงพื้นเบาๆนะฮะลูกก็ ด้วยวิถีลูกเนี่ยมันก็กลิ้งนะครับผมกระเด็นจะเข้า ในกรอบประตูนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่บันเดาที่ไปเคลียร์นะครับแตะลูกนะฮะจากจังหวะนี้นะครับก็ไม่น่าจะทำให้ฮองอันฮองอัญญาลายเสียประตูนะครับด้วยการแตะและเปลี่ยนทางประตูก็เหลือเหงอกันไปหมดเลยทีนี้นะครับก็ทำให้ฮองอัญญาลายนะครับเสียประตูจากลูกนี้ครับผมนะฮะก็ แหมมัน โทษใครไม่ได้จริงๆนะฮะลูกนี้นะครับถ้า เขาไม่เล่นก็คงไม่น่าจะเข้าจริงๆนะครับลูกนี้นะครับด้วยการที่เขา เล่นแบบกังฟูแม่ไม้มวยจีนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะลูกก็เลย เข้าประตูไปฮะทำให้เสีย โอกาสในการเสมอเลยนะครับผมแทนที่จะชนะด้วยซ้ำไปเล่นในบ้านนะครับน่าเสียดายแทนโค้ชซิโก้จริงๆครับผม ไอ้สลันเล่นอะไรอ่ะ <laughs> บันเดาครับเบอร์สามสิบครับตีเร็วไปหน่อยครับ ครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆนะครับโค้ชซิโก้ก็คงจะเครียดกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอ๋อแต้มของฮองอัญญาลายไม่ดีขึ้นเลยนะครับนัดนี้ก็เป็นนัดที่เจ็ดแล้วที่ไม่ชนะใครนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ มีทั้งแพ้และก็เสมอแค่นั้นเองนะครับนะฮะโอ้เสียดายจริงๆครับผมปีหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่า มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องได้ลงทุนแน่นอนนะฮะสำหรับ ท่านประธานเหงียนเบาดึกนะฮะ และวันนี้ผมก็คงจะต้องไปกันก่อนฮะกับ การดูบอลแบบเศร้าๆในครั้งนี้นะครับผมก็เศร้าไปด้วยฮะสงสารฮองอัญญาลายนะครับสงสารโค้ชซิโก้นะครับวันนี้ไปกันก่อนครับยอดจ้าวิลีก by jomyuth คนคนไทยในเวียดนามล่ำลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดย่าวีลีกในช่วงคันปากอยากพูดบอลจบอารมณ์ไม่จบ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